อร่อยไหมก็อร่อยอีกแบบหนึ่งแต่ว่า กินปลาเผาดีกว่า อันนี้เมนู สเต็กแซลมอนนะครับ ซึ่งก็ไม่เคยกินหรอก ก็ลองสั่งมาเขามีให้แมงกะลาดแม่งเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะ อันนี้อะไรซอสอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นสับปะรดนะ <laughs> กูไม่รู้ สับปะรด อันนี้เลยวะ เอาราดไป ลองดูนะครับมันเป็นสามรสนะ ผมก็ไม่รู้หรอกไม่เคยกิน เดี๋ยวลองดู อืม มันก็อร่อยดี ก็เหมือนปลา ปลาอะไรวะ ปลาบ้านเราปลาเผาวะ
ปลานิล
ก็ มันเป็นเนื้อปลานะครับ แต่ว่ามันก็มีความหอมของแซลมอนนะ แต่ถามว่า อร่อยไหมก็อร่อยอีกแบบหนึ่งแต่ว่า กินปลาเผาดีกว่า